สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูกันให้พิเศษเลยค่ะ เนื่องจากว่าได้มีการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธเกิดขึ้นในวันที่ 9 มีนาคม ไปจนถึงช่วงวันที่ 25 มีนาคม ปี 2564 นี้นะคะ ดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมค่ะ และการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธนั้นย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีนะ เราก็จะมาทำนายและจะมาดูกันให้ทราบค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างนั่นเองค่ะ ชาวพิจิกคะคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และในวันที่ 9 มีนาคมปี 2564 นี้ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุนั่นเองนะคะ การโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและก็ยังได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ เพราะดาวพระพุธได้ทำมุมเล็งไปที่เรือนการงานนะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสที่จะมีงานพิเศษพิเศษเข้ามานะคะจ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไรที่เข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะ นอกจากนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกยังได้รับการช่วยเหลือยังได้รับการเกื้อหนุนแนะนำจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แบบที่ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังมาก่อนนั่นเองค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก มันอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีทันใดหรือเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศเองก็หมายความว่าปุบปับทันทีทันใด หมายความว่าไม่ทันตั้งตัวและนอกจากนั้นยังหมายถึงการแก้ไขปัญหาอยู่เบื้องหลังเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาเจอกันแบบนี้คู่นี้เนี่ยจะถือว่าเป็นคู่วิชาการนะคะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่กำลังจะวางแผนกำลังจะมีโปรเจกต์กำลังจะวางแพลนทำอะไรนะคะจะคิดจะเขียนจะอ่านอะไรในช่วงนี้ย่อมทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจัดการได้เอาอยู่นั่นเองค่ะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือจะสอบบรรจุข้าราชการต่างๆสอบเอาใบเซอร์เอาใบกวต่างๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะส่วนด้านที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเลยนั่นก็คือการที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนของดาวพระราหูตรงนี้พื้นฐานเนี่ยจะไม่ต้องอธิบายเข้าใจกันก่อนค่ะว่าดาวพระพุธและดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกันนะคะและดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในบ้านในเรือนของดาวพระราหูอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะดาวพระราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นเกี่ยว ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวนะคะพันธุหมายถึงครอบครัวหมายถึงบ้านรถที่ดินหมายถึงอสังหาริมทรัพย์หมายถึงญาติพี่น้องนั่นเองนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเกิดความขัดแย้งกันภายในครอบครัวหรือมีความขัดแย้งภายในเครือญาติเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้อยากจะบอกเลยนะต้องพยายามระมัดระวังคำพูดคำจาค่ะเพราะดาวพระพุธเองก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของการเจรจาเพราะฉะนั้นคุณจะคุยอะไรกับคนในครอบครัวในช่วงนี้ขอให้ใช้คำพูดคำจาที่ประนีประนอมใช้ถ้อยคำที่อ่อนหวานจะดีกว่านะคะในช่วงนี้ต้องรอบคอบมากๆเลยนะนอกจากที่คุณจะมีเกณฑ์ขัดแย้งแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวแต่อาจจะมีเรื่องของการต้องเสียเงินซ่อมค่ะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบ้านนะคะการซ่อมรถนะคะอาจจะมีแมลงหรือปลวกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดขึ้นภายในบ้านทำให้คุณต้องเสียเงินเข้ามาซ่อมจ้างช่างเข้ามาแก้ไขนะคะท่อน้ำรั่วปั๊มน้ำเสียต่างๆนานามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ อีกประการหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังให้ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะนั่นก็คือเรื่องของการขัดแย้งหรือมีปากเสียงกับคนรักนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะได้มาเจอกันกับดาวพระพุธแบบนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักนะคะแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องห่วงค่ะในที่สุดคุณจะสามารถจัดการได้เพราะอย่างไรก็ตาม ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย ไม่ใช่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างเดียว ดาวพระพุธครอง2ตำแหน่งเลยนะคะ บางทีหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามรณะมาเจอกับปัตตนิแล้ววินาศอาจจะเกิดการขัดแย้งกับคนรักอย่างหนัก มันไม่ได้มีเกณฑ์เป็นอย่างนั้นค่ะ อีกประการหนึ่งมันก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าเรื่องราวอะไรที่เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ เรื่องราวอะไรที่มันมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันสั่นคลอนมาก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะจบลงได้ในช่วงนี้ค่ะ เพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นดาวธาตุน้ำมาเจอกันกับดาวธาตุน้ำอาจจะมีกำลังในด้านบวกๆส่งมาให้คุณแก้ไขปัญหาได้นั่นเองค่ะ ไม่ต้องตกอกตกใจ ไม่ต้องกังวลไปนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยมองว่าโดยภาพรวมแล้วชาวพิจิกเอาอยู่สามารถจัดการได้ค่ะ และอีกประการสำคัญนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคฟลุกๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งโชคนั้นอาจจะมาในเรื่องของของเสียของซ่อมต่างๆเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นในบ้านนะคะ ที่คุณจะต้องเสียเงินไปกับมัน อาจจะได้ตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เป็นไปได้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สมัยต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ